ในภาพยนตร์หลายๆเรื่องมักจะหยิบยกเหตุการณ์ทั้งในหน้าประวัติศาสตร์หรือบางสถานการณ์มาเป็นส่วนหนึ่งของหนังและบางเรื่องก็ได้ทำมาจากเรื่องจริงแต่จะมีหนังอีกประเภทหนึ่งที่มักชอบใช้เรื่องราวจริงๆมาทำนั่นก็คือหนังสยองขวัญนั่นเองนั่นก็เพราะหนังแนวนี้พอมีคำว่าสร้างมาจากเรื่องจริงขึ้นมาเมื่อไหร่พวกเราก็เป็นอันได้ขนลุกแบบไม่น่าเชื่อและทำให้หนังเรื่องนั้นน่าสนใจขึ้นมาทันทีและวันนี้เราจะมาเล่าส่วนหนึ่งของเรื่องราวสุดหลอนที่สร้างเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนั้นก็คือ The Conjuring ภาค สาม ถึงแม้ว่าผู้กำกับมากฝีมืออย่างเจมส์วานที่เป็นผู้สร้างจักรวาลสยองอย่าง The Conjuring จะไม่ได้เป็นคนกำกับเองในภาคนี้แต่เขาก็มาสานต่อและขึ้นแท่นเป็นโปรดิวเซอร์เองเจมส์วานเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าในหนังภาคที่สามเขาจะนำหนึ่งในคดีของวอร์เรนสุดโด่งดังนั่นก็คือคดีฆาตกรรมที่จำเลยได้อ้างความบริสุทธิ์ให้ตัวเองว่าโดนผีสิงมันเป็นไปได้ทั้งเหตุผลและข้อแก้ตัวจากคำสัมภาษณ์นี้ทำให้คนดูคาดเดาได้ว่าเขาจะนำคดีฆาตกรรมที่มีชื่อว่าอานไซแอนจอห์นสันมาสร้างอย่างแน่นอนสวัสดีครับพบกับพวกเรากระซวกสตอรี่วันนี้เราจะมาเล่า story เรื่องอานไซแอนจอห์นสันฆาตกรผู้กล่าวอ้างว่าตนถูกปีศาจเข้าสิงแต่ก่อนที่จะเข้าไปฟัง story นี้ผมก็ขอสักคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากระซวกสตอรี่ถ้าเพื่อนๆกดแล้วก็เข้าไปฟังเนื้อหาของ story นี้กันได้เลยครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาได้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้นมาคดีหนึ่งคดีนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเจ้าของบ้านเช่าและผู้เช่าบ้านนั้นเกิดมีปัญหาทะเลาะกันจนผู้เช่าบ้านใช้มีดแทงเจ้าของบ้านจนเสียชีวิตและนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นคดีฆาตกรรมธรรมดาธรรมดาคดีหนึ่งที่เกิดจากการทะเลาะวิวาทเป็นคดีที่พบเห็นบ่อยในหลายๆที่อยู่แล้วแต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือฆาตกรนั้นอ้างว่าตนถูกปีศาจครอบงำคดีนี้เกิดขึ้นในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เมื่ออานไซแอนจอห์นสันได้ใช้มีดแทงอลันโบโนเจ้าของบ้านเช่าจนเสียชีวิตในรัฐคอนเนตทิคันจอห์นสันอายุเพียงแค่สิบเก้าปีและเป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาไม่มีประวัติอาชญากรรมแต่ตอนที่ขึ้นศาลเขาได้อ้างว่าตนถูกปีศาจเข้าสิงแล้วอะไรจึงเป็นเหตุที่ทำให้เขาต้องอ้างแบบนี้เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในวันที่สามกรกฎาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบจากครอบครัวคู่หมั้นของจอห์นสัน เธอมีชื่อว่าเดบบี้กรัสเซลและมีน้องชายคือเดวิดกรัสเซลในกลางดึกคืนหนึ่งของปีนั้นเดวิดวัยสิบเอ็ดปีได้กล่าวว่าเขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกและเขาได้เจอกับภาพของชายที่มีดวงตาสีดำใบหน้าผอมซูบเหมือนสัตว์ป่ามีเขี้ยวมีเขาและมีหูชี้และมันก็ได้กล่าวกับเดวิดว่า ระวังดวงวิญญาณของเจ้าเอาไว้ ในตอนนั้นทั้งจอห์นสันและเดบบี้ต่างคิดว่าเดวิดแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำงานบ้าน ทั้งสองจึงไม่ได้สนใจในสิ่งที่เด็กชายพูด แต่ยิ่งนานวัน อาการของเดวิดก็แย่ลงเรื่อยๆ เขามักจะตื่นขึ้นมากลางดึกทั้งอาละวาดสบถและยังถูกมือที่มองไม่เห็นบีบคอจนหายใจไม่ออก เป็นเหตุที่ทำให้คนทั้งบ้านเป็นห่วงเดวิดเป็นอย่างมาก นั่นทำให้ครอบครัวของเดวิดต้องไปหาเอ็ดวอร์เรนและลอเรนวอร์เรน สองสามีภรรยานักวิญญาณศาสตร์ เอ็ดวอร์เรน ลอเรนวอร์เรน และจอห์นสันนั้น อยู่ช่วยเหลือครอบครัวของเดบบี้ และคอยดูเดวิดอย่างใกล้ชิด แต่อาการของเดวิดนั้นก็กลับแย่ลงเรื่อยๆ อีกทั้งยังมีเสียงประหลาดดังออกมาจากห้องใต้หลังคาบ้านของเดบบี้อีกต่างหาก สองสามีภรรยาวอร์เรน กล่าวว่านี่เป็นอาการของผู้ที่ถูกปีศาจครอบงำ หรือก็คือถูกผีสิง จากนั้นก็ได้มีการนำบาทหลวงมาทำพิธีไล่ผีถึงสามครั้ง ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะเริ่มดีขึ้น และที่ต้องนำบาทหลวงมาไล่วิญญาณกว่าสามครั้งนั้นก็เพราะมีเหล่าวิญญาณร้ายกว่า สี่สิบสาม ตนที่เข้ามาอยู่ในตัวของเดวิด และคอยรังควานเขา ถึงแม้ว่าในขณะที่แพทย์ได้ลงความเห็นว่า อาการของเดวิดนั้นเป็นเพียงอาการของคนที่มีความผิดปกติจากทางด้านการเรียนรู้ก็เท่านั้นเอง ซึ่งสิ่งที่จอห์นสันประสบพบเจอ มันก็ทำให้จอห์นสันรู้สึกโกรธมากที่ครอบครัวของคู่หมั้นเขาต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายอย่างนี้ เขาจึงเริ่มตะโกนด่าผีที่กำลังสิงเดวิด และบอกให้เลิกยุ่งกับน้องชายของคู่หมั้นเขา ถ้าจะทำอะไรก็ให้มาทำตนแทน หลังจากเหตุการณ์ที่เขาได้ไปด่าทอปีศาจที่สิงเดวิด น้องชายคู่หมั้นของเขา จอห์นสันก็ได้ไปสำรวจบ่อน้ำบริเวณที่เดวิดเคยบอกกับจอห์นสันว่าเขาเห็นชายปริศนา ซึ่งสองสามีภรรยาวอร์เรน ก็เคยเตือนไม่ให้จอห์นสันเข้าใกล้บ่อน้ำนั้น แต่จอห์นสันเขาก็ยังคงไปที่บ่อน้ำนั้นเพื่อหาร่องรอยของปีศาจ และจอห์นสันก็ได้บอกว่าตนเห็นปีศาจซ่อนตัวอยู่ในบ่อน้ำนั้น แต่หลังจากนั้นมันก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรแย่ๆเกิดขึ้นกับเขา แต่กระนั้นลอเรนวอร์เรนก็ยังขอร้องกับตำรวจในเมือง ให้จับตาดูจอห์นสันเอาไว้ เพราะเธอกลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับจอห์นสัน การที่จอห์นสันไปลบหลู่ปีศาจวิญญาณร้ายแบบนั้น จากที่เอ็ดและลอเรนเคยมีประสบการณ์มา มันทำให้เขาและเธอห่วงจอห์นสันเป็นอย่างมาก และในอีกไม่นานต่อจากนั้น จอห์นสันก็ได้กลับไปพักยังอพาร์ตเมนต์ที่เขาเช่าไว้ และได้มีนายอลันโบรโนเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์นั้น อลันโบรโนและจอห์นสันทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสนิทกันมาก มีอะไรจอห์นสันก็คอยช่วยเหลืออลันโบรโนมาโดยตลอด จนกระทั่งในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด วันนั้นเป็นวันหยุดของจอห์นสัน และเขาก็ตั้งใจที่จะอยู่กับเดบบี้คู่หมั้นของเขา พร้อมทั้งยังมีน้องสาวของเขาที่ชื่อว่าวันดา และญาติของเดบบี้อีกคนที่ชื่อว่าแมรี่ โดยทั้งสี่คนก็ตั้งใจที่จะอยู่ร่วมกันในวันหยุดของจอห์นสัน แต่อลันโบรโนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่มีความสนิทกับจอห์นสัน ก็ได้มาชวนทั้งสี่คนไปเลี้ยงข้าวในบาร์ใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ นั่นเลยทำให้ทั้งสี่ตบปากรับคำไปทานข้าวกับอลัน หลังจากทานข้าวเสร็จ ทั้งจอห์นสันและอลันโบรโนก็ได้ดื่มกันหนักมากจนทั้งคู่เริ่มเมา และพอกลับมาจากบาร์ทั้งคู่ก็ได้มีปากเสียงกัน เดบบี้กับแมรี่ที่เริ่มเห็นท่าไม่ดี พวกเธอจึงกะจะเข้าไปข้างในก่อน แต่อลันโบรโนก็ได้ดึงตัวของแมรี่เอาไว้ หวังให้เธอช่วยเขาเคลียร์กับจอห์นสัน แต่แล้วจู่ๆจอห์นสันก็ได้เกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมา และมีเสียงกรีดร้องประหลาดเหมือนกับเสียงสัตว์ป่าทำให้ทุกคนตกใจกลัวสิ่งนั้นมาก จากนั้นจอห์นสันเขาก็ใช้มีดพกในตัวขึ้นมาแทงที่อลันโบรโนไปหลายแผลจนไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล หลังจากก่อเหตุจอห์นสันก็เดินหนีไปจากจุดเกิดเหตุ จนตำรวจได้เจอตัวของจอห์นสันห่างจากที่เกิดเหตุไปแค่เพียงสองไมล์เท่านั้น หลังจากที่ตำรวจได้จับตัวจอห์นสันมา ตัวจอห์นสันเขาก็ได้ให้การกับตำรวจว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่เขากำลังโดนปีศาจเข้าสิง และสั่งให้เขาทำทุกอย่างโดยตัวของเขาไม่รู้เรื่องใดๆเลย นี่ทำให้ทางตำรวจที่ฟังเรื่องราวก็ไม่สามารถสรุปคดีได้ เลยทำให้ต้องส่งตัวจอห์นสันขึ้นศาลนั่นเอง เมื่อขึ้นศาลทนายของจอห์นสันพยายามจะช่วยจอห์นสันโดยอ้างว่าจอห์นสันนั้นไม่มีความผิดเนื่องจากถูกปีศาจเข้าครอบงำ ทนายของจอห์นสันพยายามจะนำบาทหลวงที่ทำพิธีไล่ผีมาด้วยเพื่อยืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากปีศาจเข้าสิงจริงๆ ในขณะที่อีกฝั่งก็มองว่านี่เป็นเรื่องไร้เหตุผลและขาดหลักฐานที่น่าเชื่อถือ คณะลูกขุนใช้เวลาพิจารณาคดีนี้เป็นเวลายาวนานกว่า สิบห้า ชั่วโมง ก่อนจะมีการตัดสินว่านายจอห์นสันมีความผิดจริง และถูกตัดสินให้จำคุกในเวลาต่อมากว่า ยี่สิบ ปี หากแต่เพียงว่าเขาติดจริงแค่เพียง ห้า ปีก็เท่านั้น และในเวลาต่อมาจอห์นสันก็ถูกปล่อยตัวมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เขาได้แต่งงานกับคู่หมั้นขณะอยู่ในเรือนจำ และจากข้อมูลในปีคศสองพันสิบสี่ ก็พบว่าทั้งคู่ยังครองรักกันดีอยู่ เรื่องราวของจอห์นสันถูกนำไปเขียนเป็นนิยายและสร้างเป็นภาพยนตร์ในเรื่อง The Conjuring The Devil Made Me Do It แม้ว่าคดีนี้จะไม่มีหลักฐานหรือข้อสรุปเรื่องที่จอห์นสันกล่าวอ้างมาว่าจะจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆก็คือ สิ่งที่เอ็ดวอร์เรนและลอเรนวอร์เรน สองสามีภรรยาชาวอเมริกันนักปราบผีมืออาชีพ เป็นพยานในชั้นศาลว่าจอห์นสันนั้นมีความเกี่ยวข้องกับวิญญาณจริงๆ และเขายังท้าทายสิ่งนั้นเพื่อให้เข้าสิงตนแทนน้องชายของคู่หมั้นของตัวเองอีกต่างหาก
จริงๆ แล้วนอกจากอานแซนจอห์นสันก็ยังมีฆาตกรต่อเนื่องอีกหนึ่งคนที่อ้างตัวว่าได้รับคำสั่งจากปีศาจนั่นก็คือเดวิดโบโควิดผู้มีฉายาว่า Son of Sam มีคนถึงหกคนที่ต้องตายเพราะเขา และยังมีอีกเจ็ดคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการอ้างว่าเป็นคำสั่งของปีศาจ เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาชายคนนี้กันดีจากซีรีส์เรื่อง Mindhunter ที่ได้มีการนำเสนอเรื่องราวของชายคนนี้ และนอกจากนี้ก็ยังมีสารคดีเรื่อง Son of Sam ตามฉายาของเขา ให้กับผู้ที่สนใจได้สามารถเข้าไปรับชมได้ใน Netflix
และนี่ก็คือ story ของอานแซนจอห์นสันฆาตกรผู้ถูกปีศาจเข้าสิง และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรากระซวกสตอรี่ และถ้าหากข้อมูลที่เรานำมาเรียบเรียงมีความผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ